สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพรรณรัตน์1999นะครับผมนะวันนี้ช็อตเด็ดเลยนะใครที่หารถเบนซ์มือ2อยู่นะขอแนะนำเลยนะฮะเป็น เบนซ์ตาถั่วนะครับผมนะC180 นะวันนี้เอาราคาพิเศษไปเลย 147,000 บาทโอ้โหนี่นะฮะสุดยอดมากคันนี้พร้อมใช้งานนะฮะดูรูปทรงต่างๆนะฮะหล่อแล้วก็หรูนะฮะ เป็นรถที่ล้ำสมัยมากในเรื่องของเทคโนโลยีนะอ่ะตามมาดูกันนะครับผม สีตัวรถเป็นสีบรอนทองนะฮะหรือภาษาราชการเรียกว่าสีน้ำตาลนั่นเองนะล้อแม็กลายเดิมนะครับผมนะ นี่นะฮะ เข็บนะฮะ คิ้วนะที่เป็นโครเมียมอยู่ครบทุกจุดเลยนะ เป็นเครื่องคอมเพรสเซอร์นะครับผมนะเป็นเครื่องคอมเพรสเซอร์ C180 นะ ใครที่หาอยู่นะ 147,000 บาทนะกำเงินมาแค่นี้พอนะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วนะครับผมนะ เอาเงินมาแค่ 147,000 บาทขับรถกลับบ้านได้เลย นะครับผมนะ รุ่นย่อยของเขาเป็นตัว Elegant นะครับผมนะ สภาพ ผิวภายนอกเนี่ยเนียบมาก มาเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกัน นี่คือภายใน ของ W203 นะฮะสภาพมาแบบนี้เลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่ชิ้นเดียวเจ้าของเดิมใช้รักษาดีมากสังเกตดูเบาะสังเกตดูคอนโซลนะฮะ อุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะสวยเดิมใช้งานได้ปกติเลยนะมาดูด้านหลังกัน ข้างหลังเช่นเดียวกันนะฮะ ผิวพรรณของเบาะ นะเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะ ถือว่าผ่านการใช้งานน้อยมากนะฮะมีแอร์หลังด้วย โอเค มาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายเนี่ยโอ้คันนี้มีกล้องหลังด้วย กว้างๆสวยๆเดิมๆนะฮะแบบนี้เลยดูผิวพรรณเขาดีมาก สังเกตดูพรมนะฮะ รถใช้งานเยอะไม่เยอะนะฮะ พรมของเขาจะสวยไม่ยุ่ยนี่นะครับผมนะ นี่นะข้างหลังนี่สวยมาก เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์ นี่นะครับผมนะเครื่องฝาดำคอมเพรสเซอร์ สภาพเดิมๆดิบๆแบบนี้เลยนะ รถพร้อมใช้งานนะฮะ ระบบเครื่องยนต์ระบบ เกียร์นะระบบแอร์ระบบช่วงล่างสมบูรณ์นะฮะนะครับผมนะใครที่สนใจนะฮะ 081-519-8985 เบอร์พี่สุพรรณนะฮะ 147,000 บาทนะ ใครที่สนใจรีบเลยนะครับผมนะก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ